สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวดาบเรนโกคุปรับใหม่นะครับ ว่ามันจะ พี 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 อะไรวะ พี วี พี ได้มากน้อยแค่ไหน โอเคครับ เราก็จะมารีวิวสกิลกันก่อนเลยก็ พอรีวิวสกิลเสร็จเราก็สอนคอมโบแล้วก็ไป พี วี พี ให้ดูสัก สองตัว อะไรเงี้ย แค่นั้นพอละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมแล้วกัน อืม กดให้ด้วย กระทืบแบบกระทืบไลค์ กระทืบคน ไม่ใช่ละ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ไป ก็มา เราก็จะมารีวิวสกิลกันนะครับ สกิล Z ก็เป็นการแบบ เหมือนเรนโกคุเลยเนี่ย ดูดู โคตรแรง แต่เมื่อกี้เปิดเอ่ออะไรวะ เมื่อกี้เปิดเข็นนะ เลยไม่โดน แต่ก็ขนาดเปิดเคนยังโดนนะ อืม ดูเอา ดูเนี่ย เป็นไงอะไม่เปิดเคน เฮ้ย ตึงไป ดาบเรนโกคุเอาเรื่องจัด บอกเลย ใครไม่ไปเอา พี วี พี นี่พลาด อันนี้ก็จะเป็นสกิลชาร์จนะ เนี่ย เป็นวงกว้าง สกิล X มันใช้ได้สองแบบ แบบชาร์จแล้วมันจะเป็นสกิลวงกว้าง กับแบบ กดไปเลย เออ ขอ ขอรีวิวก่อนเอานั่น เอานั่น เอา เอา ขอรีวิวก่อน เออ โอ้อันนี้ก็พี่ชายผมเองครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นสกิลกดไปเลยนะครับ damage แตกต่างกัน ต่างกันโคตร นี่ กดไปดูดิ ก็ประมาณนี้ ก็จะมาสอนคอมโบละ โอเคครับ ผมก็จะสอนคอมโบนะ มาก็จะสอนคอมโบเลยนะครับ ก็ของก็จะมีประมาณนี้ หัวน้ำแข็งดาบเรนโกคุ แล้วก็หมัดแวมไพร์นะครับ ไอ้อะไรวะ กีตาร์ กีตาร์บูผมเอามาขัดขาไอ้พวกแบบ ใช้สกิลอะไรเงี้ย เอาไว้ช่วย เราได้นะครับ ก็มา ก็โตไป สกิล C ปั๊บ แล้วก็ ดาบเรนโกคุ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ดึงกลับมา แล้วก็ใช้สกิล Z หมัด แล้วก็ไปแบบนี้นะครับ ได้ค่าหัวมาด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะไป เอ่อ เอาไป พี วี พี ให้ดู ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็กด Subscribe รู้ๆกันอยู่
If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just want